มันนี่เดี๋ยวมันมันออกมาเลย มันหันมึงบ่เห็นจักเดียว
สวัสดีครับ ผม ออกช่อง YouTube บ่าว ตจวครับ นี่คลอดลูกแล้วครับเบิ่งนาทีชีวิตครับ
มันมีหลายตัวโจกออกให้เอาออกให้มันเบิด
อันนี้คือเหตุการณ์ที่ว่า มันเบ่งโดนครับ ก็เลยได้จำเป็นต้องจกครับ
โอ้คือบ่เห็นได้ล่ะเท่านี้ นี่อยู่บ่เห็นบ่มันบ่นี่
ว่างหั้นมันคือเห็นอยู่
หมดแล้วกันมันเห็นน้องๆซื้อสอบ
โอ้มันขาแวบไปซื่อล่ะ
มันเห็นอันนั้นมัน
นี่คือโจกเขาอยู่มอๆนี่
เดี๋ยวมันเบ่งอีกเบิ่งก่อน
อื้อหือ
อืม
แต่อยู่มอๆนี่แหล้วว่าหั่นนะ
นี่ครับกำลังออกใหม่ครับ ออกแป๊บเดียวครับ แม่นี่ออกแป๊บเดียวเบิด ออกวันสามชั่วโมง สิบสองโตว น้องตัวนี้คือนอนแน่นิ่ง แม่แดงนี่ครับ แม่แดงแต่ลูกออกขาวเพราะว่าครับหมูขาว
ตักตักเจ้านี่พ่อมบ่
ตายตัวหนึ่งครับ เหลือสิบเอ็ด นี่
มึงกลับไปเกี่ยวหมูกันละ
ไปเกลี่ยหมูก่อนครับมันออกอีก มันสิออกมากับ
ฮะ
หมูนี่มันสิมันมันสิ ต่างกับงัวเด้อครับ บางตัว
เอาไฟบ่แบกนี่เลย
มัน บางตัวมันก็สิออก
แบกน้อยคอยแค่นี้ไปเลย
ออกมาแล้วก็น้องออกตามครับ บางตัวก็สิออกให้ลูกเบิดแล้วก็น้องค่อยสิไหล อันนี้คือ
มากันเลย
จับให้กินคือเป็นการกระตุ้น
เอาอุ้ยใช่บ่รู้
นี่ครับ งามงามครับ
เพราะหันว่าบ่ได้ถูสบู่ว่าจกอะ
ได้สิบเอ็ด
ที่ว่าบ่ได้เข้าไปเลิกหรอกว่ามันมอๆนี่
สิบ ได้สิบสองตัว ตายหนึ่ง
แล้วบอกก็เป็น
ตัวแม่สี่ตัวติแม่ ตัวแม่สี่ตัวผู้เจ็ด แม่ตัวแม่สี่ตัวผู้เจ็ด สิบสอง
นี่ก็ได้อันนั้น
หมูแม่นี่เป็นแม่ใหม่ครับ ต้องมาเฝ้ามาเบิ่งครับ มันออก ออก ออกผิดท่าครับ บ่ได้ออกลายหัว ออกลายดากก็มี
ผมรู้สึก
เพิ่งออกแค่
มันมี
สามชั่วโมงครับ
มันมีมีเท่านั้น
งานมันอยู่ข้างนอกคุณ
แม่มันเบ่งเหรอแม่
ก็ฮะ เจ็ดตัวก่อน
เบิ่งใหม่ครับ เบิ่งใหม่ครับสามชั่วโมงครับ
มันตอนนี้มันเป็นเหรอ
เด็กไปโจ้เอาก็จะนั่นรอนี่
เบิ่งก่อน เบิ่งมันเบ่ง สามชั่วโมงครับ สิบสองตัว เอามาไว้จั่งซี้ก็สิตัดแข้วตัดหาง ตัดหางเพื่อหยัง เพื่อความสวยงามซื่อดอกครับ ตัดแข้วบ่ให้มันกัดนมแม่มัน เบื้องต้น
ไอ้
ให้พี่น้องเบิ่งเป็นการศึกษาครับ ถ้าออกก็ต้องมาเฝ้า
ตรงนี้
ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า
ของตัด
ถ้าเขาออกแล้วเขาสิกินเลยครับ
เขียวเลย
บ่ทันได้แข็งสิหานมนะครับนี่ครับ
เขียวใด
สิหานมไปเลยนะครับ
นี่มันอยู่พุ่นของตัดเขียว
ตัดแข้วตัดหาง ตัดแข้วไว้บ่ให้อั่น
มันอยู่พุ่นเลยมัน เจ้ามาจากพุ่นเลยอ่ะ
บ่ให้มันอั่นกัดนมแม่มันครับ
มันก็มาแต่พูดละเจ้าห้อนก็ว่ามา
เพราะว่าแข้วมันคมครับ
มันยังตัดเขียวไปเลย
อันนี้ขึ้นกรงคลอดครับ ก็ดีหน่อยหนึ่ง แต่ก็ได้จับได้เฝ้าก็
ที่พูดละวะ ขอเดียวกัน
นี่นะครับพี่น้อง
ไปเที่ยวหมูความเลยครับ
สิบเอ็ดตัว
โอ้ยเจียกับเจียรถมันสิโดนปานใดเดี๋ยวนี้
สิบสองเหลือสิบเอ็ด ดูดหานมนะครับ ออกแล้วค่อยดูดหานมสิครับ นี่ครับ เบ่งเลยครับพี่น้อง แต่ว่ายังยังเหลืออยู่ครับ มันเป็นการ เบ่งน่อง เบ่งน่องกับเบ่งเบ่งอันนั้นครับ อืมเนาะครับ ออกหลายคักครับ ออกหลายหลายก็บ่ดี หลายหลาย ว่านมนมมีสิบสี่นมครับหมูแม่ การเลี้ยงแม่พันธุ์ก็เป็นจั่งซี้แหละครับ ไอ้นมสิบสี่สิบสอง มันจะออกตามนมมันครับ ลูกค่อยสิดก เพื่อมันลูกออกหลาย มันก็สิได้บ่แย่งนมกันครับ อันนี้ใส่ใส่เพื่อหยัง จับลูกใส่เพื่อหยัง เพื่อให้มันกระตุ้น กระตุ้นให้มันชวนเบ่ง ให้มันเบ่งออกให้เบิด อืมตัวน้อยน้อยนี่เมื่อย นี่ครับเหตุการณ์นี้มันเบ่งครับ จักมันเบ่งหยังก็บ่รู้เดะครับ หรือมันบ่ทันได้เบิดก็บ่จัก แต่ว่ามันเป็นหมูแม่ใหม่ก็บ่ทันได้รู้ปานใดครับ หลังจากมื้อที่ผมไปลงได้สิบสามสิบสี่มื้อครับ อันนั้นแม่อยู่ข้างนอก มีหมูอยู่สองแม่ครับ หมูแดงคือกัน แต่ตัวนี้ทับพ่อขาวมันก็เลยออกประมาณนี้ครับ เทิงขาวเทิงแดงเทิงก่านครับ วุ่นวายกันอยู่นี่ครับ ว่าสิจับใส่นมบ่ทันได้จับใส่ครับ มันหิวนมแล้วครับ เดี๋ยวผมจะจับใส่นมก่อนพี่น้อง เอาเบิ่งครับผมจับมันใส่นมแล้ว มันสิหาของมันครับ ช่วงนี้บ่ทันได้รู้จักนมหรอกครับได้จักสามสี่มื้อ มันสิรู้จักนมของมัน ว่าตัวใดกินนมใดกินนมใต้นมเทิงครับ อืมผิดสังเกตเด้ครับ เบ่งอีกแล้วครับพี่น้อง บ่รู้ว่ามันเบ่งหยังเพราะว่าหมูแม่นี่ มันออก ลายดากครับ เบ่งครับ ผมก็บ่กล้าจกคือกัน ก็ต้องจกช่วยมันครับมาเฝ้าเพื่อหยังเฝ้าเพื่อจกช่วยมันครับ บ่ให้ลูกมันตายคาท้องถ้าตายคาท้องมันตึงมันสิออกยากครับ อันนี้คือคือคือเป็นประสบการณ์ครับ ถ้าถ้าถ้าแม่มันอืดนี่น้ำแปลว่าน้ำนมมา มันสิเข้าหานมมันครับ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย อืม นี่ครับ กำลังได้กินนมครับ เพิ่งจับเอานมใส่นมเที่ยแรกครับ แม่ก็นอนพลิกดีอยู่ครับ จักสิรู้บ่รู้ส่ำใดก็บ่รู้ครับเหตุการณ์นี้เพราะว่ามันเป็นหมูแม่ใหม่ บ่ทันรู้จั่งหว่างหนึ่งมันไปข้างหน้า
โอ้ยแห้งคือบักอัน
มันก็อยากสาบลูกครับ
นี้นะ
ผมก็เลยได้จับไว้ เอาสองตัวนั้นเข้ามาเบิ่งแม่ ออกใหม่ครับ
ตัวใดมันได้กินแล้วออกมาเดี๋ยว
เอาตัวใดมันก็ได้กินทุกตัวน่ะ เอามันมาโลดตัวหนึ่งมันถูกสาบมันตัวนี้ตัวนี้ตัวแดงๆถูกสาบตัวนี้ มันก็อาจสิหนหวยแหน่ครับ ก็ต้องซอยมันให้มันแข็งจักมื้อสองมื้อแต่เว้าเรื่องพริกนี่ลูกกินนมพริกดีบ่ครับ กรงจะแคบครับ สิออกมาประมาณนี้แหละครับหมูแดง หมูแดงเอาหมูขาวมาทับ อยู่นี่ก็แปลว่าได้สิบเอ็ดตัว
โอ้ยหน่อยไป
ตัวสิบสองตาย
จักก็บ่รู้ เอาปล่อยใส่นมอยู่นี่
แม่ใหม่บ่ทันได้รู้ใจมันมันเป็นปล่อยใส่รถจั่งใดมันสาบบังหั้นน่ะ มันย่างไปข้างหน้ามันสาบ
ให้มันกิน
กินนี่แบบนี้ก็จับออกมันเบิดแล้วล่ะนมมันอืดอยู่เที่ยหนึ่งมันอืดแล้วครับเดี๋ยว
จักหน่อยกัน จับใส่กระถูก
นะครับถ้าถ้าได้กินแล้ว
ตัวนี้มันบ่ได้กิน
ตัวนั้นตัวมันออกทีหลังตัวนั้น
เอาออกวะ
มันก็ติดถึงวันวันอยู่แหละ
มันพลิกอยู่ แต่ว่าหึงตัวนั้นย่างเข้าไปข้างหน้ามันสาบ
หอมหวยไปอีกแล้วนะเห็นไหม เอามาของของ
เอ้ยได้กินอยู่ดอกตัวนี้ กำลังวุ่นวายบ่ทันได้รู้นม นี่เป็นแม่ที่สอง ในคลิปต่อไปสิไปถ่ายเบิ่งแม่นั้นได้สิบสี่สิบห้ามื้อ มีตัวใหญ่ตัวน้อยจั่งใดครับ นี่แม่นบ้านธุรกิจบ้านบ้านโอ้เรื่องพริกเนี่ยพริกดีโพดหมูแม่นี่ พริกให้ลูกกินนมดีครับ
แม่นั่นก็ตามกันแม่อยู่ตรง
มื้อนั้นมันสาบอยู่แต่ว่า
บัดนี้มันให้กินแล้วนี่
มันได้กินแล้วมันรู้จักแล้ว แม่นั่นน่ะมันเป็นแม่เก่าพร้อม รู้จักใจมัน แม่นี่ทันรู้จักใจเนาะ
ตัวนี้เป็นตัวหลอดของเขา
อืม สิบเอ็ดสรุปว่า แต่ดีอย่างหนึ่งมันออกคราวเดียวเบิด เอาเอาสองตัวที่มันบ่ได้กินแม่แม่เอาเอาตัวน้อยตัวน้อยแม่มันกินแม่ เอาตัวนี้มากินนะ
มันเบ่งอีกบ่ที่มันบ่ โอ้ให้อีกมันเบิดออกไป
นี่ครับเบิ่ง เป็นการจกเบิ่งจกลองเบิ่งมันเป็นหยังคือเบ่งครับมันสิมีน้อง
แม่นอีหลีอะเฒ่าเนี่ย
คือมันสิมีลูกครับ จกเบิ่งนี่ล่ะ
เดี๋ยวเขาก็เปิดอย่างกัน
เพราะว่าห่ามันมันออกหลายดากมันสิออกยากครับพี่น้อง
ออกทั้งหัวแล้วล่ะเนี่ย
อิหยังค่อยจกบ่เข้าไปแม่
มันว่าไปจูงยังไงหรือหรือว่า
มันน่ะเห็น
ปล่อยมันเบ่งออกมาอีกเบิ่งค่อยจกมัน โอ้
ก็เขาไปส่งย้ายเขียนได้อย่างสองคน
เหลือข้าวจักถุงอยู่น่ะ
เขาสองถุง
เขียวแกกแสกอยู่
เวลาเอายก
เลิกปานใดบัดเนี่ย
อยู่ย่านนี้แล้วเนี่ย
บ่เลิกดอกคันเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเบ่ง
นี่อย่าเคลียร์กันซะหนาว
นาทีชีวิต
มันอัน เห็นแขวอยู่แถวนี้ข่อยก็ย้านบาดมือ
ต้องช่วยกันจกครับคือ
มันเฮ็ดอ้าปากอยู่เด้
ยกไปใต้ค้างเพียง
มันเบ่งเบ่ง
หึ
เหตุการณ์นี้มันเบ่งได้โดนแล้ว แต่ว่ามันบ่ออก
มันมันมันถึงเบี้ยงข่อยเบี้ยงนี่แค่นี้เนี่ย
เบ่งแต่ว่ามันบ่ออกเราก็ต้องช่วยครับก็เป็นเหตุการณ์แบบนี้แหละครับพี่น้อง
เอาเบียงไปแล้วไม่ไปจกได้จกได้หรือข้างกันนะ
มันค้านี่แหละมันค้า
ไปจกอะไร
นี่เบิ่งเป็นประสบการณ์ไปครับ
นี่
เดี๋ยว
เห็นวิ่งอีกก้อนดีสิจกนี่เลย
โอ้ยเอาเอาไปไว้ซะ
เอามาเอามา
โอ้
อ้าสิออกมาได้กระโดดเถอะ
เอาดีอยู่เด้อ
เอ๊ะ ดีว่าไม่มีสิรักษา
โอ้ยมันรักษายากมัน
เฮ็ดจั่งใดหนิมันออกมาก็จำเป็นแล้วเนาะ นี่ครับยังยังเหลืออยู่ครับเนาะ ถือว่าเป็นหยังแม่มันค่อยเบ่งเบ่ง
เนี่ย มันอ้าปากอยู่จังเสียเท่านี้อันนี้แขวปากซ้ายอยู่
อืมมันยังเหลืออยู่ครับ
เจ้าบ่คอแขนดึงเอาเลย
ไปก็เฮ็ดจังซี่แหล้วก็ย้านมันบาดมือหมด
แต่ผู้แม่ผู้จกมือเลาน้อยเนาะ
ยกเข้าไปฮอดกายหัวมันเพียง
เบ่งอยู่ครับ
เดี๋ยวแล้วมันดิ้นหรอก
เอา อืมนาทีชีวิต
มันบ่แท้แล้ว
ถ้าบ่ช่วย ก็สิตายคาท้อง ถ้ามันโดน
โอ้โอ้ ออกมาล่ะ
เอ้า
นี่แม่มันอยู่มอๆนี่เด้
โอ้ยกระจกเข้าไปดึงเอาเปียงก็ได้แต่อันนั้นหนึ่งหื้อกระจกสั้นสั้นหนึ่งเนาะ
บ่นว่าเป็นผงโพโลอยู่เนาะ บ่เนาะมันจกง่ายปานนี้นี่
หึ
จกกันแม่นบ่เบ่งซอยว่าเดี๋ยวได้
เอาเรื่องนี้ให้เรื่องอะไร
เอากระเบียงนั่นล่ะเจ้าค่อยชนะเบียงนี้เจ้าบ่ได้ดอก
อืม วุ่นวายเนาะ ลุ้น ได้ลุ้นครับแม่มันเบ่งช่วย โอ้ยตายบ่ตายพี่น้อง
โอ้ย
แม่ก็เบ่งจนขาเหยียดสุดขีด <coughs> เบ่งคักเบ่งแหน่
โอ้ย
เบ่งอยากให้ออก
ถ้าจะแขนขาเจ้าจกได้บ่ขนม
ฮะ
เอาแขนนี่จกได้บ่
บ่ออก
แค่คือว่ามันเอาหัวทักคอยจกนี่มันสิถึกทั้งงอนมันเด้เท่านี้มันถึงบ่ออกมาทั้งเที่ยก็สิจกถึกตาไปแล้ว ทั้งนี้มันสิ สิบ่ได้ทั้งกระตือมันติ
โอ้ยเจ้าก็จกเข้าไปบ่หวิดมือนี่ก็บ่ได้นั่นเนาะหือ
มันออกมาอยู่เทิงกามมันนี่แหล้ว
มันค่ายเครื่องกำเลย
มันสิเป็นเกี้ยห่อพร้อมนะ
เอาเอาเอาผ่านเขาไปคว้าแขวมันดึงออกมาบ่
เฮ้ยหาเว้า
เอามือเจ้าคอแต่มันก็บ่คือมือแท้ตัวดอก
บ่บ่คือมือเฮาดอก สิเอาตัวนี้ยับไปพุ่นอีกแล้วนะเก่ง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 
ทันได้ออกครับพี่น้อง
สิลองเยี่ยมนี่ก่อนนะ
สองสองเที่ยแล้วครับ นี่คือเหตุการณ์มันโดน
โอ้ย
โอ้ย จกพอเข้าพองุมมือนี่เนาะ
ถือตากระจ้างหัวมันเท่าตัวนี้ไว้
เออโจกเรื่องรถ
ถ้ามันออกมา
เจ้าจกเข้าค่อยโพดเนาะ
มันว่าเราสิโจกง่ายนี่อับเดินมันว่านี่เรื่องนี่ ผู้เบิ่งมันคือนี่
การช่วยแม่ก็เบ่งขาเหยียดชิงนิ่ง จกก็จก
มันเป็นจังแน่นแท้เอ้า หมูน้อยบ่ทันตายเด้อเถอะ
มันตายละ
ไม่โดนมากัดมือ อืมมันเบ่งครับเบ่งขาเหยียดจริงครับ
ไปไป
บ่แล้ว
ใส่ได้
สิเอาเบี้ยงนี้เบิ่งเลย
เลี้ยงไหน
เบี้ยงนี้ไปก่อค้างกับกูนี่นะ
ละเอาเลี้ยงไหนจะเอาเท่านั้น
อันเบี้ยงนี้มันจกได้
ผมสิติดตามไปจนมันออกเลยครับพี่น้องยาวแหน่ไปให้เบิ่ง
นี่แหละ โอ้ยบ่ถนัดอีกแล้ว
เฮ้ยมันภาษานั้นเราคนเรียกเนี่ย
อืมสิจกออกเบิ่งมันเป็นจั่งใด แม่มันก็เบ่งครับ อืมจกเข้าไปนำใดแม่มันก็ไปชวนเบ่งเบ่งนำแม่มันก็เมื่อย
เคยง่ายว่าถามมือรูปพ่อหมูนี่ หัวกายเสื้อกามหัวละสิ
เนี่ยอยู่บ่มอนี่มันยังบ่ออกเขาออกตาแม่มันเลย
มันจุกรถ
ก็ไปจับเอาสองมือเลย เนี่ยตอนนี้อยู่มอมอนี่ พยายาม เชื่อฟังมือพอ
อืมแม่มันเบ่งครับ
อีกอืด
จะได้โตนแม่ มันพวกลูกสวยเด้อครับ นี่คือการซอย
สูบยาวๆเลยสิ
เอ โอ้ยเนาะมันคือบ่ออกแหนมเตี้ยเลยเท่านี้
แล้วก็จบ
ชีวิตพี่น้อง สิซอย
บอกว่าหมอก็บอก
อยู่ใกล้ๆครับแต่บ่ออก มื่น แม่ก็เบ่งจนขาเหยียดจริง
มันค้าอย่างไรเท่า
ฮะ
มันค้าอย่างสิเด้ เนี่ยอยู่มอมอเนี่ย
จับกำคอได้วะ
เนี่ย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 อยู่มอมอเนี่ย
มันคือออกมาแล้วแม่ บ่ออก
เอาเรื่องนี้จบมั้ง ถือว่าถือมันมันอีกละ นี่ละมันก็สิออกแล้ว
ถ้าเฮ็ดจั่งซี้เมื่อยครับ มันออกเองบ่ได้มันเมื่อย
กูก็ย่านมึงบาดกูคือกัน
เราก็ต้องช่วย ดีกว่าตายคาท้อง ลงไปยาวจักหน่อยครับ
โอ้ยมันเห็นอีหรอ
เลี้ยงซอย
โอ้โอ้โอ้ มันแทนที่เขาเอามือเนี่ยไปเกาะกับตามันนี่มันอาจสิลอยๆออกมามันก็บ่ลอยออก มันสิใส่ลวดเข้าไปเกาะแล้วจ้ะ
โอ้ย หมูบ่ตายไหม นี่ครับลองจกเบิ่งจกเบิ่งแล้วปรากฏว่าตัวในท้องตายครับ
มันก็เข้าไปล่วงไปบ่ได้ฮอดคือเก่านะ
แต่ก็พยายามช่วยเหลือมันอยู่ครับสิจกออกให้มันเบิด อาจสิถ่ายบ่ฮอดถึงออกเด้อครับมันค่ำมันมืด อืม นี่ครับจกเข้าไปช่วยเหลือมันครับ หมูมันเชิงกามน้อย มันก็เลยออกยากแหน่ อันนี้ตัวนี้มันตายคาท้องครับมันเลยออกยาก ถ้ามันบ่ตายมันก็สิจกได้ก็หมุนมือครับพี่น้อง มันมีหลายรูปแบบครับเบิ่งเพื่อความศึกษาเบิ่งเพื่อเหตุการณ์นะครับ มันก็มืดค่ำ
จะวางเลยตรงนี้ จะวางดึงออกเลย
มันก็อยู่มิดๆนี่แหละครับอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะแต่ว่า มันตายมันบ่ส่งมันบ่มีแรงดันครับมันปล่อยแต่แม่มันดันแม่มันช่วยอย่างเดียว
จับได้หัวเลยวะ
จับได้อยู่ว่ะ
จับได้แข้วอะ
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
ออกได้บ่ออกได้ครับ ผมก็จกไปเที่ยหนึ่งครับ มันดึงได้แต่แข้วมินๆเนี่ยครับแต่บ่ออก
ขอแขวพร้อมเลยมึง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 ขันนี่ดึงพร้อม
นี่ครับเบิ่งเหตุการณ์ครับคัน
ทางนั้นดึงหัวทางนี้ดึงแขว
ผู้ใดอยากเลี้ยงมันก็สิมีพ้อเพิ่นรูปแบบแบบว่าตายคาท้องต้องช่วยเหลือ
รูปแบบไหน
ถ้าบ่ซั้นก็สิตึงก็สิจกยากถ้าบ่เอาออก นี่มันเบ่งถ้ามันเบิดก็คือมันบ่เบ่งอันนี้มันเบ่งอยู่แปลว่ามันยังเหลือครับ
โอ้ยเฮ็ดบ่ได้ดอก
ก็ได้ก็ดึงหัวออกเลยแล้ว
แม่ค่อยจกล้วงผู้หนึ่งหัวแม่ ค่อยเอามือคานคานเข้าไปเลย
โอ้ยหาเขียวปวดๆอยู่
เจ้าได้บีบดังมันคือข้อยบ่เดี๋ยวนี้ ข้อยกำฮอดนั้นมันพู้นเดะมันหั้นบ่ออกให้ข้อย
ย่านเขียวนี่นี่
มือเจ้าน้อยเนาะ มันอยู่บ่เลิกเนี่ยถ้ามันเบ่งคักคักอะ
ย่านมันบุกเข้าไปอีกนะ
ก็ลุกเข้าไปอีกอะ
อืม
มันเฮ็ดแบบใดคะ มันสิเอาลวดเรียกเข้าไปเกาะ ดึงไว้นะ
แม่นก็เมื่อยคักครับพี่น้อง
เอานี่ กูว่าอะไรสิ
เอาครับพี่น้อง
แต่ว่ามันบ่ได้
เหตุการณ์นี้ก็
เอาลวดสิบังไปหาลวดให้
ให้จบแค่นี้ครับฝากกดไลก์กดแชร์ให้บ่าว ตจวด้วยครับ คลิปบ้านบ้านครับเบิ่งหมูออกลูกครับ นาทีชีวิตครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ